ที่แก้วตาดีครับพี่น้องเบิ่ง วาย เห็ดจุหมูอยู่คือภาษางกระจายนี่ คืองามแต่อีหลาอีหลา อีหลาของยายแก้ว ว้าย เป็นตาหักพี่น้องเห็ดจุหมูอยู่ งามคักพี่น้องเอ้ย พี่น้องจะมาหลุดน้ำข่อยเด้อ ว่าสิแม่นเห็ดผึ้งหวานบ่ ข่อยเห็นอันเพิ่นแตกผู้ยือนะ ว้ายแม่นอีหลีเห็นบ่พี่น้อง นี่ว้าย ตายแล้วยายแก้วคือตาดีแท้ นี่อีกเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นนาว้าย ปาดอีหลาสมงามคักแท้ ปืดพี่น้อง สามดอกหนึ่งสองสามโอ้ยแสง เพิ่นบ่ทันได้โพดินได้พี่น้องยายแก้วเห็น เห็นเพิ่นแตกคือเห็ดเพาะบ้านเฮานี่แหม่ อุ้ยงามคักพี่น้องเอ้ยสามดอกนี่
โอ้พระเจ้าจอร์จ
งามบ่พี่น้องงามบ่
มันยอดมาก
งามคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง เพิ่นบ่ทันได้โพ ข่อยแนมเห็นก่อนข่อยเห็นเพิ่นแตก แตกโผล่ขึ้นมานะพี่น้องเพิ่นคือจังเฮ็ดเพาะบ้านเฮาเพิ่นแตกเขิบน่ะนะ อุ้ยซ้ำนี่เขาก็เอาพี่น้องแกงแซ่บแซ่บ ผัดน้ำมันหอยก็หวาน อืมก็เป็นตาหักแท้นึกว่าพระสังกระจาย งามแต่อีหลา อืม เห็ดตะเปาะตะแปะตุปุอยู่พี่น้อง คือภาษางกระจายนี่เว้ยงามพี่น้องจะว่าก็เห็นหยัง เห็ดผึ่งขาลาย เห็ดผึ่งขาลายหมวกสมพี่น้อง ปาดขาแม่ โอ้ยพี่น้อง สมงามคักแต่ขาแม่ ปื๊ด โอ้ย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  สมัยใหญ่มางามคักแท้ พี่น้อง สามดอกพี่น้องสามดอก สามดอก เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เห็ดผึ้งขาลายหมวก หมวกส้มพี่น้องปาด งามคัก ปาดงามคัก งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเออ ปาด ดอกใหญ่คักพี่น้องเอ๋ย เทิงใหญ่เทิงยาวเด้ค่ะเห็ดดอกเนี่ย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่งามบ่ ปาดดอกนี่พี่น้อง สมัยใหญ่คักแท้ดอกนี่ ปืด ปาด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 
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ปื ดพี่น้องคืองามคักแท้ดอกนี่ ไผปูปืดปูปาดกระสร้างเด้อคอยสิปืด ปืดเอาได้อยู่พี่น้องเอาได้อยู่ งามคัก เห็ดลมพี่น้องเห็ดลม นี่พี่น้องนี่อีกดอกหนึ่ง งามงาม แต่ว่าข่อยบ่เก็บนี่อีกดอกหนึ่ง อืมเห็ดลมพี่น้อง แต่ว่ายายแก้วบ่เก็บ อยู่ข้างๆถนนนี่แหละพี่น้อง อ้ายนี่อีกดอกหนึ่ง อืมดอกนี้ก็งามพี่น้อง ออกอยู่ข้างๆนี่แหละ จักรยานหน่อยข่อย อืมโอ้ยนี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง <laughs> ปาดออกอยู่พุ่นบักหลายหนึ่งเด้อๆสิพาไปเบิ่งพี่น้อง ปาดคือหลายแท้ ฝรั่งคนกินอยู่ด้วยนี่พี่น้องถ้าบานๆอ่ะ หนึ่ง สองสาม สี่ อุ้ยงาม นี่อีกดอกหนึ่ง พุ่น อู้คือหลายแท้ แต่ว่าข่อยก็บ่กินด้วยพี่น้องข่อยก็บ่เก็บคือกัน พี่น้องประมาณสิบกว่าดอก แต่ว่าเพิ่นบ่ทันบานถ้าบานนี่ฝรั่งเพิ่นเก็บกินอยู่ที่พี่น้องแต่ว่ายายแก้วบ่กิน เคยกินแล้วมันท้องอืดเลยนะพี่น้องเบิ่ง ตั้งทุลูที่รีอยู่ สิบกว่าดอกพี่น้องเอ้ยงามอยู่แต่ว่ายายแก้วบ่เอาจ้ะ สองดอกแกงอิ่มพี่น้องเอ้ยงามบ่งามบ่ งามคักพี่น้องเอ้ยดอกนี่ก็ได้ งามคักพี่น้องแน่นแน่น ปื๊ด งามโปรดงามเหลือพี่น้องเอ้ย สามดอกพี่น้องสามดอก ขาแน่นแน่น แน่นคักดอกนี้พี่น้องเอ้ย วาย งามบองามบออิจฉายายแก้วบ่พี่น้องยายแก้วได้ข่าวปลาเก็บเห็ดสุมือเด้อค่ะเด้อ งามบออุ้ยงามคักพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อ เห็ดผึ่งขาลายพี่น้อง กำลังออกตุมุติมิตะปุตะปิ เจ็ดดอกพี่น้อง พี่น้องจะเบิ่งเห็ดมะนาว หลายหลายคนก็เหยียบทิ่มสนันวันไหว เต็มไปเบิดอโลดพี่น้อง เขาเจ้าบ่กินกันได้ทางนี้เห็ดมะนาวนะพี่น้อง พูนมีรถจอดเก็บเห็ดอยู่ป่านะพี่น้อง ปาดพี่น้องจะเห็นน้ำข่อยบ่ ปาดคือดอกงามแท้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ปืด งามคักพี่น้องมื้อนี้เห็ดข่อย เต็มกระตาหน่อยคือเก่า งามบ่พี่น้องงามบ่ เห็ดงามงามมื้อนี้ บ่ค่อยมีแสงแดดเด้อพี่น้องเด้อ มืดตึ๊บตื้อเลย ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้า มื้อนี้เห็ดยายแก้วงามงามพี่น้อง พี่น้องจะเบิ่งเห็ดข่อยงามบ่ อุ้ยสะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบ่ได้ตัดให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย อุ้ยสะอ่อน งามคักพี่น้องเอ้ยเห็ด มื้อนี้เห็ดยายแก้วงามงามเด้อพี่น้องเอ้ย ดอกตุมุติมิตุปุตุปิ มีดอกนี่เขียวในจักหน่อย แต่ก็บ่เป็นหยังอุ้ยพี่น้องเอ้ย งามอีหลีอีหลอเลยค่ะเด้อ ปาดดอกนี่แม่พี่น้อง เต็มตาหน่อยก่อยคือเก่า ปื๊ดจังใดล่ะนี่ งามบ่พี่น้องงามบ่ เต็มตาหน่อยข่อยพี่น้องเอ้ยงามคักพี่น้องเอ้ย